หนูขอยืมเติมน้ำมันได้ไหม
ได้ค่ะ
น้ำมันหมด
ได้
ได้ไม่เป็นแล้ว
เสร็จแล้วขึ้นรถสิลูก ขึ้นรถดิขับมา เร็วเดี๋ยวพ่อรอเร็ว ไม่ได้ขับนานแล้วนี่
ซ้าย
เอามันมีพวงมาลัยอยู่ไหมก็กดพวงมาลัยสิลูก หมุนพวงมาลัยสิ เหยียบคันเร่งหมุนพวงมาลัยแล้ว เออ นั่นแหละ หมุนออกมาหาพ่อนี่ เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวออกด้วยสิ เออ พอแล้วพอแล้ว ตรงๆ <laughs> เดี๋ยวมาทางนี้ เดี๋ยว นี่พ่อเลี้ยวให้ เหยียบคันเร่งให้หน่อยสิไปตรงไปเลยนะ ไปได้ เดี๋ยวเอ๊ะเข้ามาเข้ามา <laughs> ถอยหลังถอยหลัง นั่นถอยหลังได้ไง ถอยหลังออกมาก่อน ถอยหลัง เหยียบถอยหลังดิคันเร่งถอยหลัง โอเค เบรก เดินหน้า เข้าเกียร์เดินหน้าสิ กดเดินหน้าแล้วก็เลี้ยวออกมา เดี๋ยวพ่อเลี้ยวให้ เดี๋ยวพ่อเลี้ยวให้
เพลงที่อยากฟังเพลง
มาพ่อเลี้ยวให้แล้วมา
และเลี้ยวได้ยังไง
โอเคเลี้ยวแล้ว ไปเลย เดินหน้าก่อนที เข้าเกียร์เดินหน้าดิ เออ เดี๋ยวถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน ถอยหลังไปก่อน ให้มันตรงๆก่อน เอาถอยหลังไป
ไม่มีหนูอยากกลับบ้าน ไปตรงนี้
เดี๋ยวพ่อเปิดระบบรีโมทให้ รถมารถมารถมา
ยาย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 ไปคุณยาย
เดินหน้าทีนี้ เดี๋ยวดีๆดิ เดี๋ยวคันเร่งไปคันเร่งได้ไหม
พ่อหนูอยากกินน้ำมัน
เออ ก็เลี้ยวเลี้ยวไป เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวออกไปทางนู้นสิ เดี๋ยวให้มันไปตามถนนหน่อยสิ เออ เดี๋ยวไป เอาทำไมไม่เลี้ยว เดี๋ยวคันเร่งก็ได้ เอาไป เดี๋ยวจะเลี้ยวให้ก็พอ
ไม่ไป
กด นี่ไง อันนี้มันหลุด อันนี้มันหลุดลงมาไง นี่ไง กดเกียร์ไป ไปเร็ว เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวออกมาหน่อย เออ เดี๋ยวออกมา เออ <laughs> ให้มันเข้าป่าสิ <laughs> ก็เดี๋ยวออกมาทางนี้เนี่ยไปให้ถึงเขานะ เดี๋ยวพ่อจะไปเอาตังค์มาที่บ้าน
เดี๋ยวหนูอยาก